ครับนั่นครับเรามาซ่อมพัดลมตัวสูงกันครับจะยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเพื่อนครับก็เป็นลักษณะพัดลมตัวสูงนะครับ มีปุ่มปิดเปิดได้สามเบอร์ด้วยกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตะแกรงสิบหกนิ้วนะครับ ยี่ห้อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ฟิลิปนะครับเนี่ย เป็นยี่ห้อที่ซ่อมค่อนข้างยากเหมือน มิซูนะครับ อาการนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กนะครับเรามาทดสอบกันดู เสร็จแล้วเรามาสตาร์ทที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับนะครับ เบอร์หนึ่งหมุนเอื่อยนะครับก็คือแรงไม่มีนั่นเองนะครับไม่มีเสียงดังนะครับลองกดเบอร์สองครับ เบอร์สองก็ยังไม่ไปครับเบอร์สามครับ ไม่มีเสียงดังครับแต่ว่า หมุนค่อยนะครับอาการของการหมุนค่อยนะครับ นี่ นี่ครับ ไม่มีแรงหมุนนะครับ นี่เบอร์สามนะครับก็คือแรงค่อยมากครับนิดเดียวเองเท่ากับครึ่งเบอร์ของเบอร์หนึ่งประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบ test แล้วก็ซ่อมดูครับว่าการนี้ บูชจะเสียหรือเปล่าหรือแกนจะสึกหรือเปล่านะครับเราต้องถอดดูนะครับแล้วก็ซีนี้เสียเสื่อมค่าแน่นอนนะครับลุยกันเลยครับครับผมถอดปลั๊กก่อนนะครับแล้วก็มาจับที่แกนนะครับหมุนดู ครับแกนหมุนได้หนึ่งรอบนะครับ หนืดนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับติดนะครับนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถอดดูข้างในกันนะครับ ครับผมเราถอดออกแล้วนะครับอันดับต่อไปนะครับ ที่เราต้องถอดก็คือตัวนี้นะครับป้องกันเฟืองคอรูดนะครับหรือเฟืองสายรูดนะครับ ตรงนี้ต้องถอดออกนะครับเวลาเราซ่อมนะครับงั้นเดี๋ยวเฟืองรูด ถอดเสร็จแล้วก็จะใส่ไปเหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องไปหายากนะครับตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ <coughs> พลิกขามันลงมาอีกข้างหนึ่งครับให้มัน balance กัน ตรงนี้ไม่มีน็อต เหมือน ตัวนี้ดัดแปลงมานะครับไม่ใช่ของมันแล้วนะครับแบบนี้ เหมือนฮาตาริเลยครับ อืมมันใช่ปะ อ๋อใช่ครับใช่ของมันครับเพราะว่า ของตาลิฮาตาริจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเหมือนที่ผมบอกครับต้องถอดตรงนี้ก่อน นี่ครับ สอดสอดเข้าไปครับแล้วก็หมุน ลองกระเด็นหายนะครับตรงนี้ โอเค นี่ครับแล้วก็ เก็บกิ๊บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หายเพราะว่า หายแล้วเราก็ยังว่านะตรงนี้กดไว้ก่อนนะครับให้มันหลุดโอเค ถ้าเราออกมาแบบนี้นะครับมันจะซ่อมง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้หลุดเลยนะครับนี่ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ผมอยากให้สอดท่อหดเข้าไปแล้วก็ใส่ก่อนนะครับแต่ มันยากนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะมาเอาตัวนี้ออกก่อนอันดับแรก ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราออกมันก็ใช้วิธีการเคาะออกนะครับ ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี นี้เป็นตรงคอพัดลมตรงนี้นะครับผมดึงออกมาจะเป็นเกลียวแล้วผมก็จะตัด ตัดเอานี่มา ผมว่ามันพอดีกับรูตัวนี้พอดี ก็คือเวลาเราเคาะออกนะครับมันก็จะลง ลงของมันพอดีนะครับไม่ไม่ไม่ใหญ่เกินไป ใช้อะไรก็ได้นะครับผมใช้ค้อนนะ ถ้ามันแน่นก็ใช้ค้อนนะครับถ้าเกิดไม่แน่นมากก็แค่ ไขควงก็ออกแล้วครับผม ก็ บางทีเราก็ค่อยๆทำเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับก็สั่งผมได้นะครับผมก็จะไปซื้อให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนบูท อ่าซี่นะครับแต่ขดลวดนี่ค่อนข้างเกยากนะครับอาจจะไม่ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆก็ อ่าเหมือนกับว่า ตัวนี้นะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนบอกมาไม่ตรงนะครับมันก็จะ ผิดไปเลยนะครับแล้วก็ต้อง เอาไว้ใส่ตัวอื่นประมาณนั้นเลย สีนี้รอยโดนเปลี่ยนมาแล้วนะครับนี่ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับนี่ครับรอย ก็จะเป็นอันนี้ครับ ก็จะเป็นเขา อันนี้ไว้นะครับ โอเค มีน้ำมันนะครับเราก็เช็ดออกก่อนให้ติดมือนะครับ อย่าใส่จาระบีนะครับเพื่อนเพราะว่าช่างซ่อมแล้วจะติดมือไปหมดเลยครับจะเลอะเลย นี่เราก็เอาตรงนี้ ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้ผมสาธิตเพื่อนๆได้ดูกันนะครับเป็นการสาธิต วิธีการซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันครับใส่รองเท้าแล้วก็หาพื้นไม้รองอย่างนี้ด้วยนะครับ เอ่ออย่าวางกับพื้นปูนนะครับเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ สำคัญถอดปลั๊กทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเกษตรอีสานทั้ง ห้าหมื่น กว่าท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจช่องเกษตรอีสานนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ต่อไป ใบไม่ออกครับเป็นไงล่ะ ถ้าไม่ออกวันนี้ผมต้องใช้แรงเยอะนะครับ ใช้วิธีการเหยียบเลยครับ ครับเหยียบอย่างนี้เนาะ อันนี้ผมจะใช้สองมือนะครับใช้มือเดียวไม่ออกต้องใช้สองมือนะครับ เหยียบไว้ก่อนครับหนึ่งสองครับมาบนี่ครับแบบนี้เลย ต้องนับด้วยนะครับ นี่ด้วยนะครับ หนึ่งสองครับอือหืออันนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ต้องแบบนี้นะครับถ้างั้นไม่ออกครับหนึ่งสองครับอืม อย่าให้หัวรูดนะครับถ้าหัวรูดก็มีวิธีอีกนะครับหัวรูดก็ก็ยังไม่สุดนะครับหนึ่งสองสามอืมนี่ครับ ถ้ามือเดียวไม่ออกครับ ทำอะไรต้องทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะออกเลย ระวังสายขาดด้วยนะครับตรงนี้ วิธีการเอาออกนะครับเอาข้างหลังออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงข้างหน้าออก เพราะว่าจะทำให้สายของเราขาดได้ อันนี้ไม่มีเสียงดังนะครับแต่ว่า เราต้องดูให้ลูกค้าด้วยครับว่าแกนมันเสียหรือเปล่า เสียในที่คือมันมีรอยดำหรือเปล่านะครับแล้วก็ นอกจากรอยดำแล้วก็ยังดูบูช ถ้ามีรอยดำก็ต้องเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนใหม่นะครับฉะนั้นเราต้องดูให้ลูกค้าด้วยนะครับ เวลาเขาใช้ไปมันจะได้นานนะครับประมาณหลายปีครับสองปีสามปี เพื่อนๆที่อยู่กระบี่นะครับผมสั่งส่งของมาให้แล้วนะครับก็ อีกประมาณพรุ่งนี้นะครับน่าจะถึงนะครับหรืออาจจะถึงวันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วจับไว้กันก่อนนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆ ที่ซ่อมพัดลมนะครับดึงออก เร็วก็จะทำให้สายขาด ปุ๊บนี่ออกมาก่อนแล้วตอนนี้ออกมาตามหลังครับปุ๊บ นี่ครับ เอ่อแกนสึกหรอไหม แกนไม่ค่อยสึกนะครับตอนนี้ไม่มีรอยเลยแต่ฝั่งนี้มีนิดหน่อย อันนี้เป็นแกนฮาตาริแง่ๆแล้วครับนี่ครับ โอเคนะครับถือว่า ยังใช้ได้ต่ออยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราจะให้แน่นอนก็คือต้องเปลี่ยนแกนบูทไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับลักษณะนี้ นี่ครับ เคข้างในยังแน่นตับอยู่ครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะมัดตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ วิธีการนะครับเราก็ดึงตรงนี้ออกก่อน ดึงนี้ออกเนาะ อย่าแรงนะครับถ้าแรงขาดนะครับอยู่สายขาดแล้วทีนี้ก็ง้านเข่าครับผม นี่ครับมันจะขาดออกจากกันแบบนี้ นี่ลักษณะครับผมให้เพื่อนได้ดูกันนี่ ครับมันกรอบเลยนะครับมันร้อนนะครับขดลวดมันร้อนจะทำให้ตัวนี้กรอบ นี่ครับแบบนี้ ทีนี้แหละถ้าเราจับ เราต้องวางไว้เฉยก่อนอย่าเตะอย่าอย่าไปเดี๋ยวจับมันแรงนะครับ เราต้องไปหาตัวนี้มาครับเอาสองอันพอ เสร็จแล้วเราก็ร้อยเข้าไปร้อยไปในรูเดิมนะครับจุดเดิมที่มันเราดึงออกเมื่อกี้ ใส่ให้เขาให้ใหม่ครับจะได้อ่า ครับนี่เรียบร้อยครับแค่นี้เอง อีกอันนึงครับ ใส่สองอันแล้วกันใส่เหมือนเดิม ออกมาจากตรงไหนเราก็ใส่ตรงนั้นแหละครับ เส้นรูดก็ประมาณยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับแล้วแต่ราคาเนาะ นี่ครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกเส้นรูดนะครับ หนีบออก โอเคแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม สำหรับตัวนี้ไม่เปลี่ยนบูทนะครับเพราะว่าผมดูแกนแล้วไม่มีรอยสึกหรอนะครับก็คือบูทเราก็ยังดีอยู่ ถ้าแกนสึกหรอบูทก็สึกเหมือนกันนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเฉพาะแกนก็พอ การเปลี่ยนก็ไม่ยากเช่นเดิม ก็ถอดของเก่า นี่ครับ ไว้อันนี้เราใช้ได้อยู่นะครับไม่ไม่ต้องเปลี่ยน วิธีการนะครับก็เหมือนเดิม สูตรเก่าเวลาเดิมนะครับอันนี้ไม่ยากเลยครับ สอดเข้าไปข้างใน ค้อนตอก ป้าบป้าบเอาหลุนไปคนละทาง โอเค เราไปบูทมาเปลี่ยนไอ้แกนนะครับไม่ใช่บูท นี่ซื้อมาเป็นกระสอบ นี่ครับ ของอันตาลีสิบหกนิ้วนะครับอันนี้มีมีร่องก็มีนะครับแบบมีร่องเป็นสิบหกนิ้ว สิบแปดนิ้ว อันนี้เป็นไม่มีร่องนะครับอันเมื่อกี้เราถอดไม่มีร่องเนาะเราก็ใช้ไม่มีร่องนะครับ ใส่เข้าไป ครับเราก็ใส่ข้างไหนก็ได้ครับ เราดูแล้วข้างไหนก็ใส่ได้ก็ใส่เลยเอาฝั่งนี้เป็นรูใช่ไหมครับเราเอาฝั่งนี้ใส่นะครับเราตอกน้อยกว่าฝั่งรูนะครับ ถ้าเอาฝั่งรูตอกมันจะยาวครับมันจะไกล เราจะรู้ได้ไงว่าตอกแค่ไหนนะครับ เราต้องเอาตัวเดิมตัวเดิม นี่ครับมันจะมีรอยอยู่ นี่ครับรอยมัน เราก็มาวัดตรงนี้นี่รอยมันเข้าไปตรงนี้ นี่ครับมันจะยาวอีกนิดนึงครับนี่ครับก็ต่อเข้าไปอีกนิดนึง พอทีนี้พอเลย ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับเอาพอดีพอดี โอเค อีกนิดเดียวครับเป๊ะเดียว เยอะเกินเออ ใส่เข้าไปครับ ใส่ตัวเดิม นี่ครับเอาตัวนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับนี่ให้หลุด ฝั่งนี้ด้วยครับ อู้ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้ นี่ครับ มาวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ บูทรอยบูทมันอยู่ตรงนี้ครับนี่เนาะ โอเคได้แล้วครับผม
กูทำไมไม่ไปติด นะ
หยอดน้ำมันจากตัวครั้งที่เราถอดออกมานะครับเพื่อความหล่อลื่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ไปเลย ครับใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็ชักดูครับ ครับระยะชักก็ประมาณนี้ครับ
จะให้ฉันใส่
อันนี้ระยะชักเดิมนะครับเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ระยะชักเดิมมันก็ยัง พูดถึงเยอะนะครับแบบนี้นี่ครับ ก็ระยะชักเดิมแล้วกันนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน ใส่น็อตครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนเหมือนเคยนะครับ เวลาเราขันน็อตนะครับ ขันจนมันไม่ไปนะครับ ก็คือเรารู้แล้วว่ามันขันไม่ไปแล้วครับ แต่ว่าอย่าเอาจนหัวสั่นหัวคลอนนะครับ ถ้าเราขันไม่แน่นนะครับ เวลาแกนหมุนนะครับ ถ้าน็อตคลายนะครับ มันจะสึกเร็วกว่าปกติครับนี่หมุนได้สองสามรอบ รอบสองรอบก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ นี้เราก็จะใส่น็อตไปเหมือนเดิม แล้วก็ C นะครับ เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ C นี้เราเปลี่ยนเลยนะครับ เพื่อนๆมาลุ้นกับผมดีกว่าว่า C มันเหลือค่าเท่าไหร่ ผมว่าไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะครับ คิดว่านะ เพราะว่าดูแล้วดูจากการหมุนของใบนะครับ หนึ่งจุดสอง กว่าๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งมิเตอร์ มิเตอร์ตัวนี้ถ้าเป็นตัววัด C ได้ครับ มันหกร้อยยี่สิบครับ ราคาของอมรเลยครับผม ตัวของผมมันต้อง reset ไปที่ N กับ F นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ N F อยู่มุมนี้ อ่า แล้วก็เราจะดูที่ ครับสเกลหน้าปัดเนาะ ของผมมันแปดร้อยกว่าบาทครับ แต่ว่าหกร้อยกว่าก็ ก็วัดได้เหมือนกันนะครับ ระดับ สองพัน ไมโครนะครับ โอเค สองพัน ไมโคร ไม่รู้เราจะไปวัดอะไรนะครับ อย่างมากก็ ห้าสิบ สี่สิบ ไมโคร หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ดูตรงนี้ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ ดูที่หน้าปัดนะครับ ซ้ายขวาไม่มีนะครับ ข้างไหนก็ได้ อ่า ไม่ขึ้นนะครับ สอง มันขึ้นให้เราเห็นนะ สองสี่สอง อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย อันนี้คือ พังครับ ไม่ต้องวัดครับ มันพังแล้ว เสีย ถ้ามันเสียเราไม่ ไม่ต้องไปจับมันมาใช้อีกแล้วก็กากบาทไว้อย่างนี้ครับ กากบาทไว้เลย คือ คือรู้รู้แล้วว่าเสียเราก็ไม่ต้องไปวัดมันอีกนะครับ อ่า นี่ตัวนี้ นี่เท่าไหร่เนี่ย กันนะครับ มองไม่เห็น เพราะเขียนไว้ลางมาก เอาวัดดูดีก่อน <laughs> อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ วัดเลย ดูที่หน้าปัดนะครับ ต้องขึ้นเต็มนะครับ ถึงจะใช้ได้ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดห้าสอง นี่ครับ คือตัวนี้ดีนะครับ โอเค ตัวนี้ใช้ได้ ครับ ใช้ได้ ดูเหมือนแบตเตอรี่ผมจะหมดนะครับ มันขึ้นไฟ นี่ครับ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าสอง โอเค เอาตัวนี้ใส่แทนครับผม ก็คลิปนี้น่าจะ จบตรงเปลี่ยนแกนกับ C นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า มันจะหมุนแรงหรือเปล่านะครับ น่าจะง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับมันครับเคสนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลม ฟิลิปนะครับซึ่งเป็นพัดลมยี่ห้อดีอยู่พอสมควรนะครับ ครับก็ล้างตะแกรงให้ลูกค้าด้วยครับอันนี้เราเปลี่ยนบูชเป็น C นะครับ เพราะ C เสียเลยนะครับเพราะค่ามันไม่มีเลยครับผม ก็เสียบปลั๊กครับ <coughs> เราจะมาอ่าตอนแรกนะครับเราเปิดเบอร์หนึ่งจะค่อยมากนะครับเบอร์หนึ่ง นี่ครับ เบอร์หนึ่งเริ่มหมุนแรงแล้วครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ครับผม นี่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งแรงเท่าเบอร์สามตอนที่เราเปิดแรกๆเลยครับเนี่ยสายปกตินะครับเบอร์สองครับผม นี่ครับเบอร์สองแรงมากครับอันนี้เปลี่ยนซีใหม่แล้วนะครับ เงียบกริบเลยครับเปลี่ยนซีเปลี่ยนบูทอ่าเป็นแกนนะครับ ลองเบอร์สามครับ นี่ครับเบอร์สามแรงกระจายเลยครับ ครับฟิลิปนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ไม่ยากนะครับพื้นๆสำหรับเพื่อนๆที่ เรียนรู้ในการซ่อมพัดลมนะครับก็ง่ายๆอ่าเกี่ยวกับการซ่อมพัดลม อาการคือค่อยนะครับไม่หมุนหมุนค่อยนะครับหมุนอยู่แต่ไม่มีแรงหมุนนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับเปลี่ยนซีใหม่นะครับเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่มี อ่า ไม่มีตัววัดนะครับแล้วก็ ผมเปลี่ยนบูชนะครับไม่ไม่ใช่เปลี่ยนแกนนะครับหนึ่งตัวเป็น C หนึ่งตัว ก็จบในเคสนี้นะครับสำหรับฟิลิป ครับก็ส่งลูกค้าได้นะครับสำหรับคลิปดีๆนำมาฝากเพื่อนก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่าง กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับทั่วประเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับในคลิปต่อไปในการซ่อมพัดลมแบบง่ายๆสไตล์ช่างผมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วครับจุงกัดสวัสดีครับ